สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ชาวยูทูบทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรศักดิ์เจริญธรรมครับ เดี๋ยวเรามาชมเสี่ยปองนะ กับคูโบต้า L5018 นะครับ วันนี้มาใช้ผานจานวินนะ ผานธรรมดา ยิงจวดเลย ซื้อต่างหากครับผานนี้ โอ้ ตึงอยู่เหมือนกันเลยครับ นี่รถใหญ่ เหมือนข้างหน้าเข้าลึกเกินนะ ตึงๆ นิดนึงอะ นานแล้วครับที่ไม่ได้ถ่ายรถไถนะ ไถเหมือนเสียหมูบ้าง เปิดดังนะ หมูน้อยมันทุกเม็ด ทำไมช่องเขาอะถ่ายยังไงก็มีคนดูครับ โอ้ เจอดินหนืดๆ นี่ ตึงอยู่นะ แต่ท่อโหดแล้วคันนี้ ทำเรื่อย นั่งก็ตั้งๆ เลยเนี่ย ฮะ
តិចដីវាស្លុះលើ
ដីវាស្អិតเนาะ
បាទ
ពុងតែភ្លៀងทำไม
ខាលៀនមក
<laughs> รถเร่ง ตอนนี้เบอร์จ้ะ โอ้ ใส่ใบ 22 นะครับ จะเหมือนใหญ่ดีนะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับนี่